ดีใจด้วยนะคะสำหรับเอสโคล่าที่เอาชนะทีมอาชีพในลีกฟิลิปปินส์มาได้ แมตช์เมื่อวานนี้นะคะ วันจันทร์ที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอสโคล่าของเราแข่งต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ แปด แล้วก็พ่วงมาวันที่ เก้า เลยนะคะ นัดเมื่อวานสำคัญมาก เป็นนัดที่อยากให้ชนะ พูดไปตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าแล้วนะคะว่า นัดเมื่อวานเนี่ยอยากให้ชนะจริงๆ เพราะถ้าชนะโอกาสที่เราจะมีสิทธิ์เข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้ายสูงมาก และสุดท้าย เอสโคล่าทำได้ เอสโคล่าเอาชนะฟาร์มเฟรชมา สามต่อสอง เซตแบบดุเดือด แบบหัวใจจะวายแบบนั่งไม่ติด แอดอีกนิดนึงนี่คือแบบ เป็นไงวะเนี่ย เป็นไงวะเนี่ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เอสโคล่ายังไม่ได้เข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้ายนะคะ แมตช์นัดชี้ชะตาให้กับเอสโคล่าจริงๆ คือวันนี้ค่ะ วันอังคารที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นทีมระหว่างฟาร์มเฟรชจะแข่งกับครีมไลน์คืออะไร มาดูอันดับมาดู standing กันไหม จะได้เข้าใจแล้วก็พูดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันดับณเวลานี้ หนึ่ง ครีมไลน์นะคะ สอง ซิกแนล สาม กุราชิกิ สี่ เอสโคล่า และ ห้า ฟาร์มเฟรช เอสโคล่าอยู่อันดับที่ สี่ ก็จริง และฟาร์มเฟรชอยู่อันดับที่ ห้า ก็จริงนะคะ แต่เอสโคล่าแข่งครบแล้วนะ แต่ฟาร์มเฟรชยังแข่งไม่ครบ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ฟาร์มเฟรชแข่งในนัดสุดท้ายนะคะ ถ้าดูคะแนนจริงๆ ทุกคนดู total game นะคะ เราแข่งไป สี่ เขาแข่ง สาม เขาเหลืออีกหนึ่งนะคะ และประเด็นคือ total point ค่ะทุกคน ถ้าวันนี้เขาชนะครีมไลน์ไม่ว่าจะชนะกี่เซตก็ตามนะคะแม้ว่าเขาจะชนะ ห้า เซตก็ตาม ฟาร์มเฟรชจะขึ้นมาเป็นอันดับที่ สี่ แทนที่เอสโคล่าทันที แต่ถ้าถามว่าฟาร์มเฟรชเนี่ยมีโอกาสแพ้สูงไหม โอกาสแพ้สูงมาก เพราะฟาร์มเฟรชเจอกับครีมไลน์ซึ่งเป็นทีมอันดับที่หนึ่งแล้วเป็นทีมหัวตารางของลีกฟิลิปปินส์เลยก็ว่าได้ ดังนั้นแนวโน้มความปกตินะต้องบอกว่าความเป็นไปได้ สิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นคือฟาร์มเฟรชจะแพ้ครีมไลน์และเอสโคล่าจะได้เข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้าย แต่สิ่งที่มันจะไม่ไม่ไม่คาดคิดแล้วอาจจะเกิดขึ้นคือครีมไลน์พักผู้เล่นตัวหลักทั้งหมด และครีมไลน์ส่งผู้เล่นตัวสำรองเลย ลงมาแข่งกับฟาร์มเฟรชทำให้ ครีมไลน์แพ้ และฟาร์มเฟสชนะ ฟาร์มเฟสก็จะขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่แทนที่เราทันที ดังนั้นวันนี้มันต้องเป็นความปกตินะ ที่มันควรจะเกิดขึ้น คือที่จริงไม่ได้อยากแบบภาวนาให้เขาแพ้หรืออะไรนะ มันคือความปกติ มันคือสถิติ มันคือสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้น คือฟาร์มเฟสต้องแพ้ครีมไลน์ ในเรื่องแบบสถิติ ในเรื่องการแข่งขัน ในเรื่องรูปแบบเกม ในเรื่องระบบทีมอะไรต่างๆ ควรจะเป็นแบบนั้น ถูกไหม แต่ถ้าวันนี้มันไม่เป็นแบบนั้น มันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์นิดเดียวที่ไม่เป็นแบบนั้นนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ รุ้นวันนี้ชี้ชะตาทีมอื่นน่ะชี้ชะตาเราเลยล่ะค่ะ ฟาร์มเฟรชและครีมไลน์ชี้ชะตาเอสโคล่าเลย วันนี้เอสโคล่าไม่มีแข่งแล้วนะ ในรอบแรกจบแล้วนะคะ เนี่ยวันนี้เราอยู่นิ่งๆ และดูเกมที่เขาแข่งว่าครีมไลน์กับฟาร์มเฟสใครจะชนะ ถ้าครีมไลน์ชนะเอสโคล่าสุดยอด เข้ารอบสี่ทีมสุดท้าย ถ้าครีมไลน์ไม่เกิดไม่ปกติขึ้นมา ครีมไลน์แพ้ฟาร์มเฟสเราตกรอบทันทีนะคะ ดังนั้นอย่าเพิ่งดีใจไปนะคะ เพราะว่าเราชนะเมื่อวานมาก็จริง แอดถึงมองกันแมตช์เมื่อวานก็สำคัญสำหรับเอสโคล่ามาก ถ้าเอสโคล่าแพ้เอสโคล่าก็ไม่ได้ไปต่อเลยนะคะ คือต้องเรียกได้ว่าตกรอบเลย ตกรอบทัวร์นาเมนต์นี้เลย ในรอบแรกคือไปแล้ว คือจบแล้วนะคะ ไม่มีการเข้าชิงเหรียญทองแดงอะไรทั้งนั้น แต่เอสโคล่าทำได้อะเออเมื่อวานต้องบอกว่าหุยสิ่งที่คิดไว้เป็นแบบนั้นจริงๆเอสโคล่าทำได้จริงๆแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นเข้ารอบสี่ทีมสุดท้าย อยู่ที่วันนี้แล้วนะคะ แฟนๆคิดว่า มันควรจะเป็นปกติ หรือมันจะมีอะไรผิดปกติไหมอย่างที่แอดพูดมา เนี่ยทุกคนอยู่ที่ total point เลยนะ อยู่ที่คะแนนของเกมเลยนะคะ เรามีสองเขามีหนึ่ง ถ้าเขาชนะวันนี้ไม่ว่าจะชนะเท่าไหร่ เขาแซงเราทันที แค่นั้นเลย แค่นั้นเลยนะคะอ่ะภาวนานะ ภาวนาไปพร้อมกัน ภาวนาว่า <laughs> ไม่อยากจะภาวนาเรื่องแบบให้เขาแพ้เลย ภาวนาว่าให้ครีมไลน์ชนะ ให้เป็นไปตามสิ่งที่คาดไว้ ให้เป็นไปตามรูปแบบเกม ให้เป็นไปตามสถิติที่ครีมไลน์ทำมาดีโดยตลอด แล้ววันนี้ครีมไลน์ก็จะทำได้ดีและเอาชนะฟรามเฟสได้ทำให้เราเข้ารอบสี่ทีมไปด้วยกัน <laughs> เออ ต้องแบบนี้ได้ไหมแฟนๆคิดว่าอย่างไร ถ้าวันนี้อยากดูคู่นัดชี้ชะตาของเอสโคล่านะคะ เป็นคู่ระหว่างครีมไลน์กับฟาร์มเฟสเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ในเพจ Facebook นะ แล้วมาดูกันว่า เออ ใครจะชนะแล้วใครจะแพ้ ภาวนานะ ดูและจำด้วยนะคะว่าครีมไลน์ต้องชนะ ครีมไลน์ต้องชนะอย่างเดียว ครีมไลน์ต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นนะทุกคน เล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะ คิดว่าผลงานของเอสโคล่าเนี่ยในการเอาชนะมาหนึ่งนัด ในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ พี วี League ในรอบแรกเนี่ยเอสโคล่าทำผลงานได้ดีไหม ใครทำผลงานได้ดีสุด เฟิร์นวริศลา หรือทั้งทีมที่เป็นทีมเวิร์กหรือพี่นา พี่กิฟพี่หน่อง แก้เกมได้ดี เล่าสู่กันฟังหน่อยนะคะ อย่างน้อยเราก็มีโอกาสเข้ารอบสูงมากจริงๆ ในการเข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้ายเพื่อชิงเหรียญรางวัลในทัวร์นาเมนต์นี้นะคะ เหมือนที่พี่นาพูดเลยนะคะ มาทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือเป็นกำไรล้วนๆนะคะ ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรให้ใส่ออกมาให้หมดทำให้เต็มที่ อ่ะ เล่าสู่กันฟังหน่อยเอสโคล่าดีขึ้นไหมในการแข่งขันรอบแรกที่ผ่านมานั่นแหละค่ะ เราชนะหนึ่งนะ ชนะหนึ่งเท่านั้นนะคะ เราแพ้ไปสาม เล่าสู่กันฟังหน่อย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เอสโคล่าสาว ยู ยี่สิบ ของเรา ในการลุ้นกับคู่แข่งวันนี้ที่เขาแข่งกันให้ครีมลายชนะและฟรามเฟสแพ้เพื่อเอสโคล่าจะเข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้าย มาดูความคืบหน้ากันต่อไปนะคะ ฝากกดติดตามแอดไว้ด้วยนะห้ามพลาดจริงๆ